อู้แพ็คคู่ครับผม
ออกใหม่ได้นี่อ้อย
เนาะ
จ้ะ
อู้ดอกนี้ใหญ่แล้วครับ
ถ้าได้ดูนิดหน่อยเนาะ
อู้ดอกนี้งามอยู่เนาะโอ้ยดอกนี้ครับงามอยู่ครับ
แดงดีแท้ดอกนี้
โอ้ยสองครับเฮียงกันครับผม ตกปอกดีขนาดครับผมดอกนี้ดอกใหญ่เลยล่ะครับ โอ้ยแบบงามครับผม โอ้ยขายาวครับพี่น้อง
ขายาวแท้
เฮ้ยดอกนี้งามอ้าวดอกนี้ปลอดภัยเอิดพออีกแล้วครับผม
ปาด บานใหญ่ๆเนาะ
หวานใหญ่ๆครับผม
บานสวยๆพุ่นน่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่แปดเนาะเนาะ
แม่นครับ
แปดธันวาปีหกหกจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้า เฮามา มานำหาเห็ดผึ้งแดงซี่หน่อยเนาะ
แม่นครับผมอยู่ป่าล่างครับผม
ป่าบ้านน้องเม็กเนาะค่ะ ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็เมื่อวานเฮาก็ได้แน่เล็กน้อยเนาะออกใหม่จ้า
แม่นครับ
ก็ ไปตามหาหลายๆเห็ดนั่นล่ะพี่น้องสิได้สิมานเห็ดหยังแน่จ้า
จักสิไปฮอดไสเนาะ
ไปกันจ้าสิได้สิมานบ่จ้าวันนี้
ไปครับผม
ดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง
วันนี้เขามาเรียกเห็ดแดงซี่อีกด้วยครับผม เห็ดแดงซี่อู้ยออกใหม่ๆครับผม
อากาศก็หนาวหนาวเนาะ
อากาศก็เย็นหนาวครับผม เขาบรรยากาศหน้าหนาวแล้วครับบัดนี้
จ้ะ ยังอีกได้
อู้แพ็คคู่ครับผม
ออกใหม่ได้นี่อ้อย
เนาะ
จ้ะ เป็นงามเลยจ้ะ
อืมกำลังแทงขึ้นมาใหม่ครับ
เดี๋ยว
จ้ะ
นี่
โอ้
อืม มันก็แม่นนะแต่ว่าตัวนั้นหน่อยแฮะ
เอาไว้ก่อน มันจะปลายครับผม
พอกิ๊กบอกว้าย มัน
ไม่เต่งใช่ไหม
นี่ขาเพิ่นอยู่ลึกนะอ่ะ ฟังสิว่าพอกิ๊กบ่เห็นหน่อยซ้ำนี่จ้ะ
โอ้เปิดเพิ่งอีกพี่ พี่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 
เอ้ย
อุ้ยงามๆเลยครับผม
อุ้ยคือแน่นแต่
แน่นบ่
อุ้ยเพิ่นเป็นเหงาเลยไอ้ก็สิเนี่ย
โอ้ดอกนี่หน่อยก็หลายอยู่เนาะ
หมวกรุดเลยเนาะ
แม่น
รุดไว้แห้งเลยจ้ะพี่น้อง
ครับ โอ้กำลังพอดีเลยครับผม
จ้ะ
โอ้ดอกนี้ใหญ่แล้วครับ
ถ้าได้รุ่นนี้หน่อยเนาะ
แม่น
ขายาวๆนี่จ้ะพี่น้องดูข้างอายอีกดอกนึง
ปาดนี่ครับผม
อึก ดอกนี้เอาบ่ได้ได้อายหน่อยแฮะปกไว้เนาะ
แม่น โอ้ดอกมันไม่คิดไฟเนาะ
เอาเอา จ้ะ
แดงกี่ครึ่งเลยครับ
จ้ะ
โอ้ยอีกดอกนึงครับผม
เมื่อวานเห็นบ่หลายปานใดเนาะ มื้อนี้หลายกว่าเก่าพี่น้องดอกบ่ใหญ่
เอาหน่อยๆไงครับ อืม เอาพอได้หรอครับ
ดอกนึงจ้ะ
โอ้นี่ดอกครับผม
จ้ะ
ดอกบัวปานไหนเนาะ
จ้ะ
พี่น้อง กำลังแท่ง
เห็นดอกเห็ดบ่ล่ะพี่น้อง
<laughs> หน่อยได้
หน่อยหลายจ้ะ สมว่าเพิ่งแดงหน่อยเนาะ สมว่าเพิ่งแดงซี่หน่อย
นี่ โอ้ยสำคัญครับ
ไม่ขีดเลยจ้ะ
ดอกนี้แดงสองครับคือสิแม่น
ดอกใหญ่แล้วเนาะ
ดอกใหญ่นะครับ
เมื่อวานนี่คนบ่เห็นแต่ก็เลยได้ใหญ่
แม่นครับ
ปนอีกสองได้
อืมสอง
ก็สองแต่ว่า พี่ ดอกน้อยเพิ่น
แต่ดอกหน่อยเนาะ
จ้ะ ได้สาม <laughs> ดอกนี้งามอยู่จ้ะ
โอ้ดอกเห็ดพี่น้อง เดี๋ยวก็ขายาวอยู่เนาะ
จ้ะ
เอานี่ดอกครับผม โอ้
หายากอยู่เนาะ
แม่นครับ โอ้นี่นี่สองดอกครับผม
บนในบ้านเนาะ
แม่นโดนเมื่อวานนี่
จ้ะ
เพิ่นบานไว้เด้อครับนี่ โอ้ เพิ่นนี่เกิดอยู่เงาใหม่ครับ โอ้
เห็นบ่ล่ะ
ครับแคบสถานที่
เมื่อกี้ก็ดีเขาได้แต่มือ
เอาแบบใดวะเนี่ย เอามีอายุในจังหน่อยครับผม
บานจ้าบานห้องค่ะ
เอาวันนี้ครับผมเห็ดกอเนาะเมื่อกี้
จ้ะ
โอ้คือดอกงามๆเลยเด้อครับสองดอกเนาะเปิดได้เมื่อกี้กันเปิดต้นกัน
นึกว่าจะไม่มี
เอ้ยงามๆครับผมนึกว่าจะบ่มีเห็ดกอ อุ้ยขายาวคักพี่น้อง
ขายาวแฮะ เอ้ย
ปาด
หุ่นนายแบบนั่งแบบอยู่นี่จ้ะ
แบบงามเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้ย
จ้ะ
แดงซี่ต่อครับผม โอ้ขา
จ้ะ
<laughs> นี่ครับผมโอ้เก็บเห็ดกอหันนี่ดอกใหญ่ๆมาเก็บเห็ดดอกน้อยๆเนาะครับ
ดอกน้อยก็เก็บด้วยมันเป็นแนวเพิ่นเนาะเพิ่นดอกน้อยเฮ็ดจั่งใด
เนาะ
จ้ะพี่ดอกนึงอ่ะ
อู้ดอกนี่งามอยู่เนาะ
สวยจ้ะคันได้จั่งซี้
ถือว่าใหญ่อยู่
จ้ะ
เมื่อวานนี่ขาอวบมื้อนี้อยากขาจอยจักหน่อยครับ
เออ
อืม
จอยกับแกงหวานคือเก่าล่ะจ้ะ
เนาะเฮ็ดนานี่แกงหวานครับผม
จ้ะ
นี่ครับ
จ้ะ
โอ้ยนี่อีกดอกหนึ่งครับงามอยู่ครับ
แดงดีแท้ดอก
แดงดีเนาะพี่ไม่เช็คดอกหนึ่ง
จ้ะ อ่าอันนี้อันนี้บังอะไรบังเครือบัง
คือบัง
ผู้ขาหยาวตัวละจ้ะ
ขายาวเนาะ เอาเฮ็ดผึ่งเขาครับผมบัด
จ้ะพี่อีกไอ้
เรามึงเฮ็ดผึ่งเขาปลาย่างครับผม
ผู้ใดบ่เตะดอกนั้นอาจจะเตะ
อืมคือลมก็ดอบ่เนี่ย
มีคนเตะไอ้
ลมพอรอเลยเนาะ
นี่นี่นี่ ทางล่างไอ้นะถ่ายรูปอันนี้ทางล่างไอ้
โอ้ยสองครับเพียงกันครับผม
พี่อีกดอกนึงไอ้ นี่ ตุ๊กปุ๊กเลยจ้ะ
อืมกำลังตกปอก
เป็นตาหักคือเก่าเนาะไอ้เนาะเอาจงไหวมาบ้านนี่เนาะ
แมนครับผม
ยังอยู่จ้ะพี่เนาะยังอีกแล้วจ้ะพี่
เอานี่ดอกง่ายๆล่ะครับ
นี่เนาะ นะจ้ะ อุ้ยเพิ่นติดกันเนาะจ้ะ ต้องเอาไปน้ำกันเลยจ้ะอีกดอกนึง
ตกปอกตกแป๊ก
ขาเหียนเนาะ
ขาเหียนหนาแรง
จ้ะ
ตกปอกดีขนาดครับผม
ขาอ้วนเนาะ
ขาอวบ
ขาอวบเป็นตาหักจ้ะตาแสบตาหวานจ้ะ อีกจ้ะ อืม อีกจ้ะ ไปตั้งไหน
อุ้ย งามๆครับผม
จ้ะ
อุ้ยทองเหลืองอุ้ยเลยครับ
แม่นจ้ะ จ้ะ ดอกจะงามเนาะไอ้เนาะ
แม่
ตัวนี้ดอกน้อยใกล้ๆ
เดี๋ยวนะ โอ้กำลังขึ้นมาใหม่อีกเนาะ
เห็นบ่ จ้ะอีกไอ้
โอ้นี่ครับ กำลังแท่งออกมาใหม่อีกครับ
แม่นจ้ะ
เรียงกันรุ่นเดียวกันเลย
สวยๆเลยเนาะคุณดีอีกดอกนึง
เห็นไหม
นี่
อืม
แสดงอนาคตเพิ่นออกเรื่อยๆอยู่เด้นี่เนาะ
แม่น
อีกจ้ะ
อุ้ยรุ่นเดียวกันได้เฮี้ยงกันปันลูกเป็ดเนาะ
คลิกแนมมาก็เห็น เห็นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง จ้ะ
กำลังตัวออกแต่เอกครับผม
จ้ะ
โอ้ยแบบงามครับผม
จ้ะ จ้ะ
ดอกนี้เอาไว้ทุกคนไม่คิดปกไว้ครับ เออ อุ้ยดอกนี้สุดยอดแล้วครับนี่
งามหน่อยเนาะ
แม่นครับ นี่ครับ กำลังรุ่นเดียวกันเนาะ
งามจ้ะ
โอ้ดอกนี้ขายาวเหรอครับ
ถือเหลือเนาะตอกนี่เนาะ
แม่นครับ อีกหนึ่งคู่
ผึ่งเขาคู่ ผึ่งเขาคู่อายานบ่
อืมกลัวกลัวยากลัวยานบ่ได้หลาย
บ่ย่านย่านแต่บ่เห็น
<laughs> แบบงามครับสองดอกนี้เนาะ
จ้ะ น้อยๆเพิ่นมีอีกเด้นั่นน่ะ
อืมปลูกไว้ปลูกไว้ อนาคต
นอนแอ่งแงงอยู่นี่จ้ะพี่น้องไผน้อมาเคลียร์หลุมนี่เนาะ
แพ็คคู่เนี่ยเนาะ
จ้ะ
ลืมมาอีกแล้วพี่น้อง
จ้ะ
อ่าโจมา โอ้ยดีครับผม ดอกกำลังผลไปตองก็มีครับ
จ้ะ ง่าย
เหี่ยงกันอยู่สองคนครับพี่น้อง หางบ่ทันใหญ่ครับผม แต่ก็พอดีเอาได้อยู่ครับ
แกงได้ ค่ะ
แซ่บๆด้วยครับนี่ นี่ครับดอกนี้ครับโอ้
จ้ะ
เอาครับอันนี้ เขามาเบิ่งเห็ดขอนเก่าครับผม
เอาเห็ดขอนเก่าเนาะ จงไว้หมู่บ้านพี่น้อง
เห็ดขาปอกครับ
ใหญ่ไว้อยู่เนาะ
จ้องไว้ ดอกน้อยๆเพิ่นน้องว่านนี่
ใหญ่ไว้อยู่จ้ะ
นี่ครับ
ขี้ดึงบ่ออกเลยก็เลยอันนั้น
ใส่มีดปาดด้วย
<laughs> ดึงบ่ออกมันอยู่ในแหนบ
นี่ครับดอกพอดีครับมื้อนี้
มันนี้พอดีเนาะ
ใบหูครับคันแม่น
บ่กล้าจงไว้เบิดพี่น้องเมื่อวานเพราะว่า รอบก่อนเคยจงไว้แล้วบ่อย่างน้อยเนาะ
นี่ครับ
ถ้าหูว่าจงไว้สิย่างแบบนี้ก็จงเบิดแล้วพี่น้อง พอได้เก็บดอกใหญ่ๆน้อยๆเนาะ
ดอกนี้ที่สวยเลยครับ
อืมอุ้ย
พอดีแกงเลยครับอัน
ดึงง่ายเป็นดอกใหญ่เมื่อวานดอกน้อยแล้วดึงยาก
นี่ครับ
เก็บใส่กระถางก่อน
อืมหลายเติบอยู่ครับ
เอิ้นคือกันล่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่า เอิ้นเฮ็ดตีนปอกเนาะกับตีนปอกขาปอกอันเดียวกันล่ะจ้ะ เอิ้นคือกันอยู่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ เพิ่นในส่วนมากสิเกิดในขอนแตงแซงเด้อครับ
อืม อวบดีแฮงจ้ะ
งามครับ นี่ เอาเมื่อวานก็แกงแซ่บๆด้วยครับเมื่อวาน
จ้ะ
เอาเลยไม่คิดครับ
ยังอยู่ทางไหน
ยังยัง
เมื่อกี้ก้มไปที่หัวด่วนนี่ <laughs> ตีลังกาไปผลหับเอาในเด้อไอ้
แม่น
<laughs>
บ่ปลาดินบ่เป็นหยังดอก
จ้ะ
อืมงามๆหมดแล้ว ใช้ไปเก็บบาดให้เบิ่งไง
ฟังให้ยังอยู่สองดอก
เอาออหนึ่งครับผม
ฟังให้ยังสองดอกได้มันสิเก็บเอาเลยก็ได้
เอาเก็บไปเลยเมื่อกี้
ไต่คอนนะเดี๋ยวอายบ่เห็น
อืมนะครับ ได้ออหนึ่งแล้วครับผม อันนี้เฮ็ดเก็บมาแต่ปลากลางครับผม ครับผมมาหอด ผู้นะครับมันนี้สิขึ้นผ้าขึ้นผู้คือเก่าครับผม หาปลาลางแล้วครับผม นี่ครับเตรียมของหมดแล้วครับขึ้นพูดหมดครับ ปลาทั้งสูงหมดแล้วครับผม ขึ้นมาหอดหลังผู้พี่น้องบ้านนี้เมื่อกี้ก็ไปอีกคมหนึ่งพอกิ๊กมาพอจังแม่นยังเห็ดเด้อครับนี่ เห็ดกอเลี้ยงอยู่บ่จ้าครับพี่น้องบ้านนี้หักออกมาปงไว้เนี่ย ซีเมนนะครับผม อันนี้กิ๊กเพิ่นว่าเห็นอยู่ครับเพิ่นมาอีกคมหนึ่ง
โอ้ยอ้ายเอ้ย ผมนี่ก็เลี้ยงบีคือกัน นี่ค่ะเพิ่นบีใบนี่
โอ้ยนี่ครับ
บี
ลิงขึ้นมาก่อน
บีใบออกจากนี้เนาะ
แมนแมนครับลิงขึ้นมาก่อนเนาะ
บานละค่ะ ท้องขาวอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แมนครับแมนแมน อืมอันนี้ดอกนี้ปลอดภัยครับผม
ปลอดภัยจากลิงจ้ะ
นี่ครับดอกนี้ครับผม อืม
อันนี้ก็ปลอดภัยจากลิงจ้า
<laughs> เฮ้ยดอกนี้งามไหมครับผม
ปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัย
พี่ไอ้ดอกนี้ก็ปลอดภัย
เฮ้ยดอกใหญ่ๆงามๆเลยเนาะปลอดภัยเนาะแถวนี้เนาะ
ต่อกันเลย จ้ะ
แสดงเพิ่นว่าท่านมาแถวนี้
จ้ะ
นี่ครับโอ้เห็ดกอยังเหลือได้เก็บอยู่เนาะ
โอ้ขายอวบๆเลยอ่ะ
อีกแล้วครับพวกนี้
หักฐาน
หลักฐานการงายไว้
ให้แน่เพิ่นบ่มนใบมนเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
เก็บไว้ใหม่ๆเลยพี่น้องนี่
ไม่ไม่มือนี่แหละครับนี่
ลิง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 โจ
ตัวนี้เพิ่นบ่เก็บเลยแต่ว่าก็เสียวได้ที่พี่น้องโอ้ยเอาไม่ได้
โอ้ เป็นเชื้อเนาะ
แม่น
เอา
โอ้ยเอาอีกแล้วครับ
<laughs> ดอกนี้โดน
นี่ครับเพิ่นเก็บขึ้นมาแล้วก็บีออกหน่อยหนึ่งครับ
โดน โดนบีเหล่นเนาะสีแดงๆเพิ่นมักจะพี่น้องจะจอ
แม่นครับ นี่ครับ
โอ้ยกิ่งขอรอเลยดอกนี่
อืมนี่ครับ
จ้ะดอกงามเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย
โอ้ยนี่เงาไม้นี่ครับ
เป็นอย่างนี้
ปานแต่ว่าหังถึงแมงเลียสีแต่ว่าทองขาวด้วยครับเอาได้ครับผม
จ้ะ แต่ว่าดอกนี่บ่แน่ใจเด้อ
ดอกนี้เป็นอย่างไร
ดอกนี้เอาบ่ได้เด้ออ้าย
โอ้บ่ได้
แต่เสียดายเนาะดอกบักใหญ่เลยพุ่นพี่น้อง
อืม
เป็นเชื้อไปค่ะ
อ้าวดอกนี้ปลอดภัย
อ้าว ดอกนี้สวยๆเนาะปลอดภัยเนาะ
แม่นครับผม
จ้า ยังดำๆแมงใหม่
อืมดอกยังงามเนาะ
นี่จ้ะ
โอ้ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับ
ปลอดภัยดอกนี้
แม่น
จ้า
อ้าวนี่อีกดอกนึงครับผมบานงามครับ
ทองขาวเนาะนะ
แม่นครับ เอ้ยบานใหญ่ครับผม บานงามอีกแล้ว
ขออภัยเสียงดังเด้อพี่น้องคุยรูปหัวใจอ่ะ
ว้า <laughs> แม่งคำห้องอีกแล้วล่ะครับผม ในเวลาของเพิ่นเนาะ
นี่จ้ะ
แมงเด่นหน่อยๆหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เป
ปาดิ
ดปล่อยแล้วครับผม
ปานนี้ใหญ่เนาะ
บานใหญ่ๆอีกครับผม
ปานสวยๆพี่น้อง
พุทธครับ ปาดแบบใหญ่
นี่จ้ะ ใหญ่ สองฝ่ามือเลยเลยจ้ะพี่น้อง น้อยเนาะ
<laughs> แมนสองมือเลยครับผม
สองฝ่ามือใหญ่มาก
เอ้ยใส่บาดเดียวผลตาผูเลยครับ พุทธครับ
นี่ได้ ดอกจูมเพิ่น
ใส่จุ่ม โอ้นี่ดอกจุ่มก็มีอยู่ครับ
จูมผัดบดทันใหญ่แห้งเนาะ
คือสิได้เล่มไปเรื่อยๆอยู่ครับเฮ็ดกอเนาะ
เพิ่นกำลัง จ้ะ
จูมกำลังพ่นดินขึ้นมาครับผม
ข้างหันก็มีอีกจุ่มหนึงไอ้
เห็นบ่ งามเหมือนกันครับ
มองคือกำลังเห็น
โอ้ดินยังสุ่มอยู่เนาะไงขึ้นมาเนาะ
ขา ซุ่มไอ้ซุ่ม
นี่นี่ครับผม
กระดก
ห่มเดียวกันครับ
ใหญ่คือกันเนาะ
ใหญ่คือกันห่มนี่ตั้งดอกใหญ่เนาะ
หนาดีแห้งจ้ะ หมด เอ้า
แบบใดเนาะไม่จิกแบบนี้เนาะ
แบบใดนี่ อันนี้ขาลายนะคะ
มันมันแดงซี่เด้อครับ
ผึ้งแดงขาลายจ้า
อืม เอาไปตองปุกเลยครับ โอ้ยบานงามๆเลยเด้อครับ
หลังแดงตรงครึ่ง ท้องขาวอยู่เด้อจ้า ดอกนี้ใส่ยันเต็มตาอยู่
เอาเต็มครับผม เต็มตาแล้วเด้อครับบาน มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆตาครับหาลงไปทางน้ำทางเมื่อครับผมมันไปผ้าอวยกลับแล้วครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหอดรถคือเก่าครับผม
ดอกนึงบ่
เห็นดอกหนึ่งครับน้ำทางลงมาเลยครับผม โอ้ดอกงามๆอยู่เด้อครับนี่ ทองแดงๆทองขาวๆอีกนะ
ทองขาวๆอายหลังแดงๆ
โอ้ <laughs> ขอโทษครับผม <laughs> โอ้อีกแล้วครับผม
เพิ่น
ถือเก็บออกจากหมุงเก้าปี
เพิ่นเก็บไว้ให้เนาะ
แม่นครับเจาะ
เก็บไว้ให้จ้า
ซ้ายได้เพิ่นไปนี่เฮ็ดเป็นปีนๆเนี่ยครับวันนี้
หมอเก่าเพิ่นเนาะ
<laughs> แม่นครับ
เก็บไว้ให้เฮาดู
อืมป่าป่ะนี่ อวยลงไปเรื่อยๆครับผมหาน้ำทางลงมาครับผม
อีกสองหมเนาะ
แม่นครับผม ได้บ่มีจิก
หมดอกนี้เป็นจังไดนี่ได้อยู่อ้ายเพิ่นบีคือกันผลเป็นมนๆเพิ่นบี
ได้อยู่เนาะ นี่ครับเพิ่นวีมึงเบิดครับ
พี่อ้ายตัวนี้อ้ายเอ้ยพี่
เอาอีกแล้วครับ
พี่ เนาะ
คนอาเพิ่นเฮ็ดอีกแล้วครับ คนว่างทิ้งคอรอคะแนอยู่นั่น
ต้องขอรอพี่แหละอยู่เนาะ
เอานี่ครับ
นี่ค่ะ
เพิ่นเก็บไว้ให้ครับผม <laughs>
เก็บใหม่ๆอยู่ดอกค่ะมื้อนี้ละค่ะ
เก็บมานี่ครับออกจากดินมานี่เด้อครับ
นี่ นี่ปงคอรอนี่จ้ะ
นั่น
จ้ะ
ไม่ไหม้สดๆเลยครับ
ปุ่นดอกนั้นเพิ่นบ่เก็บอ้ายยังอยู่ยังอยู่ในดินยังเหงาอยู่นะ
เนาะ โอ้นี่ครับดอกนี่ ปลอดภัยครับเพิ่นบ่เก็บดอกนี่ โอ้เจ้า
ดอกนี้เพิ่นจงไว้แม่กิ๊กเก็บเองจ้ะ
ความดื้อคือเจ้าจอล่ะครับ <laughs> เออปูนตาโจโกเลยครับพี่น้องบ้าน เหลืออีกคมหนึงครับผม น้ำทางลงเมื่อนี่แหละครับผม เอานี่ครับ อันนี้คือโฮมสุดท้ายครับผม
โอ้ดอกงามตัวละอ้าย
ของเห็ดกอมานี่ครับผมนี่ดอกงามๆนะครับโอ้ใบไม้บัง
จังขาวๆเลยจ้ะ
เอาโฮมสุดท้ายแล้วครับผมสิพาอวยกลับอีหลีรอแล้วครับบัด ไปครับ ย่างลงไปเรื่อยๆคือเก่าครับผมมื้อนี้ เห็ดกะทั้งผู้ก็บ่ค่อยมีเห็ด เพิ่งเห็ดหยังหรอกครับได้แน่แต่เห็ดกอนี่แหละครับพอได้เล่ม เห็ดข้าวดินก็มีหน่อยๆครับผม ไปครับ
บ่มีเลยบ่ฟังเพิ่น
หาทางกลับบ้านแล้วครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม โอ้ยดอกนี้ครับผมเห็ดกองามๆเลยครับผม
งามงามเนาะ กำลังสิมาเพิ่นเห็น งามค่ะขนาดจ้ะดอกแถมสุดท้าย
เก็บผักออกแบบทางเมื่อครับผมแหมแต่งามๆนั่นจริงๆเนาะ เอ้ยนี่ครับไปใส่แกงเห็ดสุดยอดเลยครับนี่ นี่ครับเต็มกำ
มันจะเป็น เป็นเครือหน่อยเนาะ
เป็นเครือครับลักษณะเพิ่นสิใบแบบคล้ายๆใบโพธิ์ครับแต่ว่าหางยาวๆครับผม
ค่ะ
ออบแอบ
เขาเรียกผักออบแอบนะคะ
นี่ครับโอ้สุดยอดครับ ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปเบิ่งผลงานเมื่อกี้กับพ่อกิ๊กครับผม เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
มันจะหอดรถแล้วเนาะ
ย่างจนว่าสิฮอดรถแล้วครับผม นี่ครับผมผลงานมื้อนี้ครับผม
ผลงานวันนี้จ้า
โอ้ย แดงกอเด้อครับมื้อนี้
เฮ็ดเต็งกอเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้เมื่อกี้ก็พ่อกิ๊กพาเขาปลาสองไม้เด้อจ้ะ หาปลาล่างแล้วก็ขึ้นมาปลาเทิงเนาะ
นี่ครับ แม่นครับผม
อันนี้ของผลงานปลาล่างเด้อค่ะ เฮ็ดเผิงเขาขาขนแล้วก็เฮ็ดเผิงแดงสี่เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ ข้างล่างก็จะเป็นเฮ็ดขาปอกเนาะค่ะเฮ็ดตีนปอกขาปอกจ้ะ
ได้
อันนี้ของ
นี่ครับ
ภูจองจ้ะ <laughs> ภูจองนี่จะมีแต่แดงกอล้วนๆเลยค่ะดอกบานอยู่ทางล่างเด้อจ้ะพี่น้องดอกบานๆใหญ่ๆจ้ะ
แม่นครับผม
บางโฮมเขาท่านลิงก็ได้เก็บเองค่ะบางโฮมเพิ่นเขาก่อนเพิ่นเก็บไว้ให้จ้ะพี่น้อง
<laughs> จ๋อๆครับผม
จ้ะ ถือว่าหมานอยู่จ้ะหมานเฮ็ดแดงกอจ้ะหล่นตาเลยจ้ะ
เฮ็ดบดเฮ็ดขอนก็บ่ค่อยมีเนาะ
บ่มีจ้ะเมื่อวานขึ้นมาหาก็หาเฮ็ดบดเฮ็ดขอนก็บ่ได้จ้ะพี่น้อง วันนี้ก็เลยลวงขึ้นจนฮอด
หลังภู
จนฮอดเฮ็ดกอเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
จ้าจ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าวันที่แปดธันวาคมปีหกหกจ้า เมื่อกี้ก็พอกิ๊กพาเขาปลาหาเฮ็ดพิกัดป่าน้องเมฆค่ะถึงป่าหลังถึงผู้จองถือว่าหมานด้วยจ้าพี่น้อง เมื่อกี้ก็พอกิ๊กก็ฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเนาะจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าเด้อจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า อันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผมขอบคุณครับผมกลับบ้านครับผม